มาวนอยู่สระใหญ่นี้ แล้วก็ไปตามเรื่องมันล่ะ เดี๋ยวมื้ออื่นสิไปเบิ่งกระเบื้องมือสองมา ซันเลาะกำแพง เฮ็ดซันเลาะกำแพงอ้อม กันกบออก บัดนี้เลี้ยงปลา บัดนี้เตาไฟอยู่นี่ เตาไฟ เตาไฟ เตาไฟอยู่นี่ ดังไฟไว้ปั๊บ ดังไฟไว้ปั๊บ ป้อนเหยื่อลงตรงนี้ ป้อนเหยื่อตรงนี้ ตัวใหญ่ๆ มันคิดขึ้นมา วางใส่เตาจี่ไว้เนี่ย หรือยังจะรักพี่ สองชีวีจะร่วมทางไม่ไหว ส่วนพี่ 100% พร้อมเต็มใจ ยากเพียงไรจะไม่แคร์แม้นิดเดียว
ลงไปมัน
สักก็ลงไปบ่
เออ มันขึ้นมาส่องเบิ่งลูกมัน
สิมาถ่ายวิดีโอไปให้เขาเบิ่งนี่
อ๋อ
ไปเนี่ย บ่เห็นแล้วบ่ทางใต้นั่น
เออ ก็อันนั้นแล้ว
พุ้นได้ พุ้นลงไปฮอดบ่อนข้อยสิเลี้ยงกบพุ้นได้นี่
ฮะ
มีอีกเด้
ซื้อตื่มอีกแล้วบ่เดี๋ยวนี้
เอาก็ไปเบิ่งติล่ะ
โอ้ย มีไปแล้ว ขี้คร้านยาม
ไป มาพี้ก่อน หม่องสิเลี้ยงกบนี่วางก่อน อันนี้บ่าหั่น มันบ่ได้โดนดอก
โอ้ย มันสิสายนี่นะ
มันบ่สาย พุ้นมันพอได้ถมหมดได้
โอ้
เจ้าไปสิว่ามันมีแค่นี้บ่ เจ้าบ่ลงไปเบิ่งเจ้าสิฮู้จักบ่
อันป่าเข้าก็แม่นบ่
พุ้นแล้ว พุ้นแล้ว ฮอดเขตป่าเข้าพุ้น มา มา ย่างมาพี้ คันเจ้าบ่มีต้นกล้วยก็ปีหน้าข้อยก็สิแยกเอาตัวนี้แล้ว
นั่นๆๆ ปีมัน โอ้ย อย่าไปปลูกนะ เดี๋ยวมันสิหมดฟ้าหมดฝนแล้วก็
เอา ก็ปลูกยามใดสะปลูกกล้วย
ปลูกเดือน 6 แล้วเนาะ
เอา ออกพรรษาบ่แม่นบ่
โอ้ย สิเอาน้ำใส่ที่มาไฟสิมาหดอยู่นี่
มันต้องได้หดบ่ดีนี่
โอ้ มันก็ตายแล้วเนาะ มันสิเป็นอะไร
เอา
จะไปปลูก
แม่นไว้พี่
เปื่อยหน่อยเอ้ย น้ำแข็งสิเปื่อยไปก่อน
โอ้ย ภาษาน้ำแข็งไปซื้อเอาใหม่ไป เออ เป็นได เออ บ่เอารถใหญ่มาได้
ใส่รถใหญ่มาเลยบ่
ใส่นั่นนะ ขี่มาแต่บ้าน ขี่มาแต่กรุงเทพฯ พุ้น
ขี่รถมอไซค์นี่มาเลย
เขายึดไปแล้วเด้ รถใหญ่ก็ได้
โอ้ ขี้โต๊ะแท้ดินี่
โต๊ะแนวใด รถใหญ่เขาเอาคืนไปแล้วดิ
โอ้ย แต่ว่าหมดพอแฮงแล้ว
ฮะ
แต่ว่าหมดพอแฮงแล้ว
หมด ไผว่าหมดเลยนี่ ฮะ
คือว่าหมดพอแฮงแล้ว
พี้ลงมาเบิ่งพี้ พี้ลงมาเบิ่งพี้ หม่องสิเลี้ยงกบนี่นะนี่
อ๋อ โตบกอ่ำๆ นี่บ่
เออ นี่ นี่
สิเลี้ยงกบหั่น
นี่หม่องนี่สิเลี้ยงกบนี่
อ๋อ พุดพุ้นบ่ แม่น
โกะนี่เด้ โกะโกยนี่ นี่
เออ โอ้ หลายเติบอยู่ โอ้ ก็หลายเติบเนาะ
ไร่ครึ่งเนาะ
เขาเอาไปอีหลีบ่รถขาว
เออ
ไปนั่นคือว่าหมดแพงแล้ว
หมดยามไหนไทยว่า
โอ้ แล้วว่าคือสิทางเอาเงินมาใช้จ่ายเอ็ดขนาดนี้
โอ้ย มาใช้จ่ายนี่เงินเก็บไว้แต่หึงดอกนี่ เศรษฐกิจบ่ดีก็ยังว่า ประยุทธ์เฮ็ดให้ข้อยเจ๊งอยู่นี่ เว้าแฮงหลาย
เขาผ่อนเดือนเท่าใดรถขาวนะฮะ
หมื่นกว่าแล้วเนาะ 13,600 แล้วเนาะ
เอาไปเลยนี่
เอา นี่ขี่มาแต่กรุงเทพฯคันนี้
อ๋อ โห ผมมันนุ่มกับ 13,000 เด้
มันแคบบ่หรือสี่ประตู
มันก็สี่ประตูคือกันเนี่ย ฟอร์ดเรนเจอร์
ของข้อยนี่ 13,600 แล้ว เห็นบ่
โอ้ เว้านำมติประยุทธ์ มันเพิ่นได้ยิน เฮามีเฮาหูกัน
บ่เฮาตัวละ คนหนึ่งมันมักประยุทธ์ คนหนึ่งบ่มักเนาะ
เฮาจะดี เอ็นหน้าให้เอ็นหน้านี่ก็ยังซอยค่าน้ำหมูน้ำมันเจ้า
โอ้ย
คำเฮาบ่ได้เป็น
ข้อยขายข้าวก็ยังเจ๊งอะ คิดเบิ่ง เดี๋ยวเจ้าเผาย่างมา เจ้าเผาย่างมาเด้อ เว้านำคนหนึ่งเพิ่นมัก คนหนึ่งบ่มัก มันก็ไปคุยกันบ่ค่อยรู้เรื่องปานใดแล้ว แน่ นี่นะแม่นี่ คนละคนสิเข้ากล้องนำบ่นี่ นี่ ถ่ายไปให้แม่เบิ่ง บ่แม่น
อ๋อ ไปแล้วได้น้ำแข็ง
อ่ะ ไป โชคดีเด้อ
ไปแล้ว น้ำแข็งสิเปื่อยหมด
โอเค โอเค ไป
โอ้ย ขี้โต๊ะ หมดพอแห้งแล้ว เพราะว่าที่เขาเอาไป
<laughs> ข้อยตั๋วเจ้าเล่นๆ ซื่อๆ ไอ้นก เจ้าอย่าเซื่อข้อยหลายเถาะ ข้อยสิสั่งอันหนึ่งได้บ่นี่ เจ้าไปเฮ็ดอันใดหาปลานั่น คันข้อยสิเว้าเจ้าสิดีบ่นี่ จะกินอยู่แล้วปลานี่ <laughs> ไอ้นก ไอ้นก คันได้แล้วมาลาบจักโตเลยเด้อ <laughs> โอ้ จักละ